เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
สงครามในฉนวนกาซาจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟัง คือถ้ามันเดินหน้าต่อเนี่ย อิสราเอลบุกต่อลงไปทางใต้ เพราะว่า ยังไม่สามารถจับฮามาสได้ทั้งหมด คือ คือเท่าที่เห็นก็ไม่เห็นจะจับฮามาสได้ตรงไหนเนาะ ตอนที่บุกเข้าไปก็ ก็ ก็หาอุโมงค์ป่าอุโมงค์อยู่ก็บุกโรงพยาบาล แต่ว่าจับตัวประกันที่คิดว่าจะช่วยตัวประกันได้ ก็ยังไม่เจอตัวประกัน ดังนั้นถ้าบุกไปทางภาคใต้ต่อสงครามก็คงจะยังไม่ดีขึ้นนะครับ เราจะ ตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันกับดร.ศราวุฒิ อารีย์ ผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับ อาจารย์ศราวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ผมแอบ ผมแอบดีใจเก้อว่า ว่ามันจะดีขึ้นครับอาจารย์ ปรากฏว่าเช้านี้รายงานข่าวบอกว่าอิสราเอลจะบุกต่อไปทางภาคใต้ อาจารย์ ทางอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ อันนี้เป็นข่าวที่ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าอิสราเอลจะบุกต่อไปทาง ภาคใต้นะครับคือคือตอนแรกเนี่ย
ฮะ
เราก็คาดหวังนะครับว่า อิสราเอลจะเข้าไปปฏิบัติการทางภาคเหนือนะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
จัดการกับโครงสร้างทั้งหมดของฮามาสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในลักษณะของการกลับสู่สภาพเดิมนะฮะแต่ว่าขณะนี้อย่างที่คุณวาดได้ได้
อืม
ได้บอกความคืบหน้านะฮะอิสราเอลจะบุกเข้าไปยังภาคใต้อีกด้วยเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้
ครับ
เกิดความเสียหายนะฮะชีวิตของผู้คนที่จะต้องล้มตายลงเนี่ยก็คงจะเยอะนะฮะเพราะว่า ตอนแรกอิสราเอลให้ผู้คนเนี่ยอพยพไปทางภาคใต้นะครับ ในในโดยนัยยะของมันก็คือภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนไปไปอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะต้องเรียกได้ว่าทางภาคใต้เองก็ก็ไม่มีความปลอดภัยแล้วนะครับแล้วประชาชนไปแออัดอยู่ที่นั่นเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ ประชาคมโลกรวมถึงชาติอาหรับเนี่ยคงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเปิดทางให้เกิดการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับ
อืม ครับ อาจารย์ครับ ชาติอาหรับรวมไปถึงกลุ่ม เอ่อ non-state actor อย่างฮิซบุลเลาะห์เนี่ยมีบทบาทน้อยกว่าที่ประเมินไว้ไปไหมครับ
แน่นอนนะครับว่าปฏิบัติการของ non-state actor ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยนะฮะมันก็
ครับ
ยังอยู่ในขอบเขตที่จำกัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้นำ กำลังนะฮะได้นำเรือ
อือฮึ
เข้ามาประจำการอยู่เหนือน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับมันก็มีผลเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกรณีของ
ครับ ฮะ
ฮิซบุลลอฮ์เนี่ยนะฮะการที่จะเปิดศึกแบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะฮะก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าฮิซบุลลอฮ์ก็คงจะต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเลบานอนของตนเองเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เป็นประเทศที่ มีความ คือได้รับผลกระทบจากวิกฤตการเมืองภายในประเทศนะแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศมายาวนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเปิดศึกอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยเราก็จะ
ครับ อืม
ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนคนเลบานอนเนี่ยได้รับผลกระทบสูงมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าติดตามข่าวเราก็จะเห็นได้ว่าฮิซบุลลอฮ์ก็เปิดศึกอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะไม่ใช่เต็มรูปแบบนะแต่ว่าก็มีการปะทะเผชิญหน้ากันทางทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้กลุ่มขบวนการติดอาวุธอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในซีเรียในอิรักก็ดีเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ฮะ
เอ่อเขาไม่ได้เปิดศึก โดยตรงกับอิสราเอลนะครับเพราะว่าเขาอยู่ทาง ในซีเรียแล้วก็อิรักเนี่ยนะฮะมันจะมีไอ้ แหล่งเขาเรียกอะไรนะฮะ
อืม
ดินแดนโกลานไฮ
ฮะ ๆที่ราบสูงโกลานครับๆ
ที่ราบสูงโกลานที่อิสราเอลเขาเขายึดไปเนี่ยนะฮะตรงนั้นมันก็จะเป็นเขตกันชน
ครับ
ที่ มันทำให้ กลุ่มกองกำลังติดอาวุธในอิรักในซีเรียเนี่ยนะฮะ
อืม
มีข้อจำกัดในการที่จะถล่มโจมตีเข้าไปในในประเทศอิสราเอลเพราะฉะนั้นเป้าหมายของกลุ่มขบวนการเหล่านี้เนี่ยตอนหลังเราเห็นเขาพุ่งเป้าไปที่ฐานทัพของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับในอิรักแล้วก็ซีเรียนะฮะก็มีการตอบโต้กันตรงนั้นนะในขณะที่
ฮะ ฮะ ครับ
ในเยเมนกลุ่มฮูซี่เองเนี่ยก็ก็มีข้อจำกัดเรื่องของระยะทางนะครับที่มันไกลมากจาก จากประเทศอิสราเอลนะฮะถ้าเราดูจากแผนที่นะฮะแต่ว่า ทางกลุ่มฮูซี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประกาศชัดเจนนะว่าเขาทำสงครามเขาเปิดศึกกับอิสราเอลแน่นอนนะฮะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็มีการประกาศบอกว่าเรือที่
ครับ
อิสราเอลใช้ในการเดินเรือในใน ในทะเลแดงเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นเป้าของการโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า
ฮะ
สงครามความขัดแย้งครั้งนี้มันก็ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า
อืมอืม
ถ้าเราดูจากรายงานข่าวเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไม่ได้เห็นมากนักข่าวที่มีการปะทะเผชิญหน้า
อืม
ระหว่างไอ้ตัวแสดงต่างๆในภาพรวมของภูมิภาคเพราะว่ามันเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ อืมอืมอืมครับแต่ว่าเอ่ออย่างอเมริกาเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาคือเขาส่ง เอฟ สิบห้า ไปโจมตีเพราะว่าก็เขาก็กล่าวกล่าวว่าเขาต้องป้องกันเอ่อชีวิต ทหารอเมริกานะครับอันนี้ก็ก็เห็นรายงานอยู่แสดงว่าจริงๆมันก็มีความเข้มข้นตึงเครียดอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับอาจารย์ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างล่าสุดวันก่อนจัสตินทรูโดบอกว่าการเสียชีวิตของผู้หญิงเด็กๆหรือทารกเนี่ยแหมมันเป็นสิ่งที่ที่ คือประชาคมโลกก็คงรู้สึกเหมือนกันกับที่จัสตินทรูโดบอกคือมันเป็นเรื่องที่แทบจะดูไม่ได้สร้างความขุ่นเคืองให้เนทันยาฮูเหมือนกันในขณะที่เราก็ทราบว่าแคนาดากับอเมริกาเนี่ยเขาโอ้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดอย่างยิ่งแล้วก็การพบกันระหว่างอเมริกากับจีนซึ่งเรารู้ว่าจีนเนี่ย ก็ทำให้อิหร่านกับซาอุเนี่ยมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันขึ้นมาได้อาจารย์ถ้าอเมริกากับจีนเขาเขาเริ่มที่จะ เกลี่ยเสียกันได้มากขึ้นพอสมควรเนี่ยมันทำให้ มันทำให้ความตึงเครียดในตะวันออกกลางมันมันจะลดระดับลงไหมฮะ
เอ่อคือความตึงเครียดในตะวันออกกลางขณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันยังไม่ลดความตึงเครียดลงนะครับเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อปัจจัยอันหนึ่งที่เราจะดูว่ามันมันจะลดความตึงเครียดหรือไม่เนี่ยก็คือสถานการณ์ภายในของดินแดน ฉนวนกาซา
อืม
นะครับคือเอ่อวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ยอมเอ่อยุติการการใช้กำลังภาคพื้นดิน
อืม ห้า
บุกเข้าไปในดินแดนฉนวนกาซานะฮะแล้วก็มีการระเบิดทางอากาศอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อันนำไปสู่การสูญเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมากตรงนี้เนี่ยมันทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคโดยรวมเนี่ยตึงเครียดถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกากับจีนสามารถที่จะ คุยกันได้นะครับดูท่าทีว่าสามารถที่จะ
มากขึ้นอือฮึ
ประนีประนอมระหว่างกันนะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจีนเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะ
ครับ อือฮึ
จะ แสดงจุดยืนในลักษณะของการ การสนับสนุนปาเลสไตน์นะครับที่ผ่านมานะแต่ว่า
อืม
ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกับอิสราเอลอยู่ค่อนข้างสูง
ห้า
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวแสดงต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะกับบทบาทของจีน
จากจีน อือฮึ
นะที่จะที่จะทำให้สถานการณ์ภายในเนี่ยมันมันลดเลาเบาบางลงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเห็นสัญญาณเชิงบวกนะครับในช่วงหลังเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เมื่อวานเมื่อวันซืนนี้เราเห็นมติของ ยู เอ็น เอส ซีออกมา
อา ครับ
นะเรียกร้องให้มีการ
หยุดยิงอา
พักรบให้มีการหยุดหยุดยิงชั่วคราวนะฮะเพื่อเปิดทางให้ให้
ครับ ครับ
ให้มีการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับแต่ว่า
อืม
มติอันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะออกมานะโดยที่สหรัฐอเมริการัสเซียแล้วก็อังกฤษเนี่ยงดออกเสียงเนี่ยนะฮะ
อังกฤษ ครับ ครับครับ
แต่ว่าอิสราเอลจะฟังหรือไม่อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าตลอดช่วง
ห้า
หลาย สิบปีที่ผ่านมามันมีมติออกมามากมายนะฮะมติของ
ห้า
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยแต่ว่าอิสราเอลก็ไม่ปฏิบัติตามนะครับอันนี้เป็นเป็น คือคือผมคิดว่า สิ่งที่น่าติดตามกว่ามติของ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยก็คือการเจรจาต่อรองระหว่างอิสราเอลกับฮามาสขณะนี้ผ่าน
ห้า ครับ
ผ่านประเทศกาตาร์
อ่า
นะครับคุณวาดครับ
ครับก่อนก่อนอาจารย์ครับ
คือคือมีการต่อรองเรื่องของการ
ครับครับ ครับก่อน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 ไปต่อรองเอ่อระหว่างฮามาสที่กาตาร์เนี่ยนะผมขอถามบทบาทของ
การแลก ครับผม
ยู เอ็น เอส ซี กับอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึง โอ ไอ ซี แล้วอาจารย์ก็บอกว่าแหม่เหมือนกับ ยู เอ็น เนี่ยเป็นเสือกระดาษซึ่งก็ไม่ไม่ผิดจากที่ว่าเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
คือถ้า สิบสอง ชาติจาก สิบห้า ชาติ ซึ่งก็มีอเมริกาอังกฤษรัสเซียที่งดออกเสียงอย่างที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่ ก่อนหน้านี้ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ชาติ คือ ยู เอ็น เนี่ยถึงจะมีมติหรือออกความเห็นอะไร แล้วอิสราเอลเขาก็ไม่ได้ฟัง ในในในทางความเป็นไปของของโลกเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์คือดูเหมือนว่า มันไม่มีผลในทางปฏิบัติ ไม่มีสภาพบังคับใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ความเกรงใจก็ไม่มี แล้วแล้วมันจะไปกันยังไงต่อครับอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องเลยครับคือขณะนี้เนี่ยไอ้ เอ่อเรื่องของเอ่อระเบียบและกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมัน มันถูกทำให้ลดความศักดิ์สิทธิ์ลง
ฮะ
นะครับเอ่อ ยู เอ็น จี เอ ได้ออกเอ่อมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามติอันนั้นเนี่ยก็ถูกเพิกเฉยโดยอิสราเอลนะครับ
อืม
แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือว่าไอ้มติของ ยู เอ็น จี เอ เนี่ยมันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย
อืมอืม
นะอันนั้นอันนั้นก็เข้าใจได้ว่าอิสราเอลไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
เกี่ยวกับมติของ ยู เอ็น จี เอ แต่ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย
อืม
เป็นเป็น เป็นมติที่มันมีผลมีผลผูกพันทางกฎหมายนะฮะแล้วก็
ห้าห้า
สมาชิกของสหประชาชาติทุกประเทศต้องปฏิบัติตาม
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าการที่จะ implement มตินี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันเป็นเรื่องที่ ยากสำหรับกรณีของ ปัญหาวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะเพราะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราก็เห็นชัดเจนว่ามติต่างๆที่ออกจาก
ครับ
ยู เอ็น ซี เอ่อ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยนะฮะมันไม่ได้รับการปฏิบัติตามโดยอิสราเอลนะฮะตรงนี้เนี่ยมันทำให้ไอ้
ฮะ
เรื่องของ กฎกติการะหว่างประเทศที่จะสร้างความสงบสร้างสันติภาพสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นเนี่ย มันถูกมันถูกทำให้คนหรือประชาคมโลกเชื่อว่า มันไม่มีประสิทธิภาพ
อือฮึ
นะฮะแล้วถ้าหากว่า
อืม
คนหรือประชาคมโลกเชื่ออย่างนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตโลกจะอยู่กันอย่างไร
อืม
นะครับคือ
อืม
มันไม่มีใครปฏิบัติตามไอ้กฎหมายระหว่างประเทศโดยอ้างจากกรณีที่อิสราเอลไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นในอนาคตโลกต่อไปเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดความไร้ระเบียบ
ฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็เกิดความวุ่นวายตลอดต่อเนื่องนะครับ
อืม ฮะ อาจารย์ครับกลับมาที่ประเด็นฮามาสกับอิสราเอลที่เจรจาผ่านกาตาร์ที่ค้างอยู่เมื่อสักครู่ว่าถ้ามันคืบหน้าไปอันนี้แหละจะเห็นผลใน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 รูปธรรมของสงครามในฉนวนกาซาได้จริงอาจารย์มองว่ามันจะไปยังไงต่อครับ
คือการเจรจาต่อรองขณะนี้เนี่ยนะฮะก็คือการเจรจาเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกันระหว่างกัน
อือฮึ ครับ
นะครับคือจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมผมพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะฮะว่าเป้าหมายอย่างหนึ่งของฮามาสในการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็คือการจับตัวประกันจับ
ฮะ
ชาวอิสราเอลมาให้ได้มากที่สุด
อืม ฮะ
นะฮะเพื่อที่จะเอาไว้ต่อรองแลกเปลี่ยน
ฮะ
กับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ที่อิสราเอลจับกุมอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ผมคิดว่า
ใช่
คู่ขัดแย้งขณะนี้เนี่ย เขากำลังต่อรองกัน
ครับ
แล้วไม่ใช่ต่อรองกันในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะฮะเขาต่อรองกันมาตั้งแต่เริ่มต้น
อือฮึ
นะครับจนวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรูปธรรมขึ้นมาละนะครับเพราะว่า
อืม ฮะ
ทางฮามาสเนี่ยยอมรับเงื่อนไข นะเงื่อนไขที่ผ่านการเจรจาไกล่เกลี่ยโดยประเทศกาตาร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เงื่อนไขของมันก็คือว่า ชาวตัวประกันที่ฮามาสจับตัวเนี่ยห้าสิบคนจะถูกปล่อยออกไป
ฮะ
นะเพื่อที่จะแลกกับ ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในคุกของอิสราเอลเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็ก
ครับ
นะอันนี้คือแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยผมผมไม่แน่ใจไม่ทราบนะครับวันนี้เนี่ยฮามาสเนี่ย
ฮะ ฮะ
ได้ยอมรับข้อเงื่อนไขอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า อิสราเอลยังพิจารณาอยู่กำลังจะ กำลังจะตัดสินใจนะครับแล้วก็ถ้าติดตามข่าวเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
ข่าวเขาจะบอกว่าประมาณไม่เกิน สองสาม วันนี้นะครับก็จะเห็นผลนะครับว่ามันจะมีการประกาศหยุดยิงชั่วคราวนะประมาณ
ครับ ครับ
สามถึงห้า วัน
ฮะ
ตามเงื่อนไขนะฮะแล้วก็จะมีการ แลกเปลี่ยนตัวประกันอย่างที่ผมได้เรียนไปนะแต่ว่าการแลกเปลี่ยนตัวประกันนี้เนี่ยจะรวมถึงคนไทยหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่า
ฮะ ครับ
priority แรกของอิสราเอลเนี่ยก็คงจะให้ความสำคัญกับตัวประกันที่เป็นชาวอิสราเอลก่อน
อือฮึ
นะส่วนส่วนคนต่างชาติหรือคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้นะครับแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่ฟังจาก
ฮะฮะ
<coughs> ฮามาสนะฮะผ่านผ่านการพูดคุยกับ
ครับ
กับคนไทยนะครับตัวแทนคนไทยที่ไปเจรจาเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาก็บอกว่า ประชาชนคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแรกๆนะฮะที่ถูกปล่อยออกมา
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ คือเมื่อสักครู่ที่ติดตามผมติดตามจาก วี โอ เอ ที่โค้ดตามรอยเตอร์เนี่ยนะฮะ คือเขาก็บอกว่าตัวประกันไทยเนี่ยแหมแอบแอบใช้คำว่าทั้งหมด ทั้งหมดเราก็ไม่กล้าหวังจะทั้งหมดเพราะมัน ยี่สิบห้า คนเนี่ยนะครับ ถ้าจำตัวเลขที่ทางการไทยประกาศล่าสุด แต่ว่าถ้าปล่อย ยี่สิบห้า เอ่อ ห้าสิบ คนเนี่ย และเป็นคนไทย ยี่สิบห้า คนนี่โอ้เราคงต้อง ต้องฉลองใหญ่นะครับ ก็ก็เอาละจะกี่คนเราก็เราก็หวังให้ได้มากที่สุด ก็หวังว่าไทยคงจะเป็นจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ที่มีการปล่อยในกลุ่มใหญ่นี้ แต่อาจารย์ครับ ขณะที่ที่เมื่อวานนี้ หรือแม้แต่เมื่อเช้านี้เองก่อนที่ผมจะเห็นรายงานข่าวที่บอกว่าอิสราเอลจะ เอ่อเอาใบปลิวไปโปรย เพื่อจะบอกให้คนทางใต้เนี่ยเขาอพยพ เข้าที่หลบภัย แล้วก็จะมีการบุกทางใต้ คือก่อนจะเห็นข่าวนี้ผมก็คิดว่าทิศทางของสงครามเนี่ยมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว แต่ดูเหมือนว่า เอ๊ะ แต่ถ้าจะบุกไปทางใต้ด้วย แล้วก็มีการปล่อย คือเจรจาปล่อยตัวประกันด้วย แล้วแล้วมันจะไปยังไงต่อครับอาจารย์
ครับคือคือเราคุยกันก่อนหน้านี้นะฮะว่า เป้าหมายที่สำคัญของอิสราเอลเนี่ยก็คือการผลักดันประชาชนคนปาเลสไตน์เนี่ยนะฮะให้ออกไปจาก
ห้า
ดินแดนฉนวนกาซาอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าตอนหลังเนี่ยมีการพูดถึงกันมากในหมู่นักการเมืองของประเทศอิสราเอลนะครับ
ครับ เขาอยากให้เกิดขึ้นอืม ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยสมอตริชนะฮะที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของประเทศอิสราเอลก็ออกมาพูดเรื่องนี้
ฮะ
นะเขาก็บอกว่า วันนี้เนี่ยทางออกที่ดีทางด้านมนุษยธรรม มากที่สุดเลยถูกต้องที่สุดก็คือ ประชาชนคนปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยควรที่จะสมัครใจเพื่อที่จะออกไปจากดินแดนฉนวนกาซาลี้ภัยไปอยู่ประเทศอียิปต์
อืม
นะฮะเราเห็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
ฮะ
นะครับ
ครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องของ ผลที่จะเกิดขึ้นจากปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลก็คือนักบะ อีกครั้งหนึ่งนักบะเนี่ยก็หมายถึง
อือฮึ คือการอพยพคน
การการอพยพลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์ซึ่งเคยเกิดขึ้นในปี
อือฮึ ครับ ครับ
หนึ่งเก้าสี่แปด นะเป็นการอพยพครั้งใหญ่เลยนะมีประชาชนคนปาเลสไตน์ประมาณ
อืม
เจ็ดแสนห้าหมื่น คนต้องลี้ภัยออกไปไปจากดินแดนของตัวเองเพราะว่าถูกกระทำในลักษณะอย่างนี้นะคือย้อนกลับไปเมื่อปี
ครับ
หนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ยเราไม่เห็นหรอกครับว่าว่าชาวปาเลสไตน์อพยพไปอย่างไร
ครับ
อยู่ในบริบทอย่างไรอยู่ในสถานการณ์บีบคั้นอย่างไรเขาถึง ต้องยอม ทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งแผ่นดินออกไปนะฮะวันนี้เนี่ยผมคิดว่าภาพที่เกิดขึ้นในปี
อือฮึ
หนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ยมันมันปรากฏให้เห็นชัดว่าวิธีการในการที่จะโยกย้ายผู้คนจำนวนมากออกไปจากดินแดนของตัวเองเนี่ย
ฮะ
มันก็ผ่านปฏิบัติการทางทหารในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่า
อืมอืม
ข้ออ้างเนี่ยก็คือเรื่องของกลุ่มฮามาส
มนุษยธรรมอา
นะของของกลุ่มฮามาสนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า
ครับ ครับครับ
มันภาพมันเริ่มเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปถล่มโจมตี
อาครับ
เอ่อเป้าหมายที่ไม่ควรถล่มโจมตีอย่างโรงเรียนอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้แต่โรงพยาบาล
อะฮะ
นะครับตอนนี้เนี่ย
ครับครับ
ทางเอ่อทางทางการของปาเลสไตน์ออกมาบอกเรียบร้อยแล้วว่าโรงพยาบาล ยี่สิบสอง แห่งจาก สามสิบ กว่าแห่งในฉนวนกาซาเนี่ยใช้ไม่ได้ละ
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าไฟฟ้าถูกตัด
ครับ
เชื้อเพลิงก็ถูกตัดนะฮะไอ้สองสองอย่างนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับโรงพยาบาลที่จะ ฟังก์ชันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันถูกตัดมาตั้งแต่วันที่เก้าตุลาเนี่ยนะฮะและวันนี้เชื้อเพลิงก็หมดไฟฟ้าก็ไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะโรงพยาบาลมันก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ยังถูกถล่มโจมตีเสียหายยี่สิบสองแห่งนะฮะไอ้
ครับ อือฮึ ครับ
medical facility ต่างๆสี่สิบเก้าแห่งเนี่ยใช้ไม่ได้เลยในในดินแดนฉนวนกาซา
ครับ ครับ
นะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเห็นมันเห็นชัดเจนนะฮะว่า
อา
เป้าหมายของของการ การโจมตีไอ้เป้าหมายที่มันเป็นมันเป็น civilian พวกนี้เนี่ยนะฮะโครงสร้างทางพลเรือนพวกนี้เนี่ยโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
ก็คือสร้างความหวาดกลัวเพื่อที่จะให้คนเนี่ยอพยพออกไป
ฮะฮะ ก็ก็ก็คือถ้ามองมองในแง่ของ hidden agenda คือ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 ในแง่ของการกวาดล้างฮามาสก็ต้องให้คนเนี่ยอพยพแล้วมันก็ไปกันกับว่าความที่ เอ่อ infrastructure ต่างๆมันมันใช้การไม่ได้แล้วดังนั้น
ใช้การไม่ได้ใช่ครับ
ก็บอกว่าถ้ามนุษยธรรมก็อิยิปต์ก็ต้องรับคนอพยพออกจากฉนวนกาซาไป แล้วก็ทางอิสราเอลก็เข้าไปกวาดล้างกลุ่มฮามาสมันก็จะเข้ากับกับนักบะนักบานักบะก็คือการอพยพของชาวปาเลสไตน์ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นภาพที่มันมันเกิดซ้ำกันในในในการมองของของนักวิเคราะห์หลายๆฝ่ายว่าอย่างนั้นหรือแม้แต่
ครับ
การให้สัมภาษณ์ของนักการเมืองในอิสราเอลเองก็ตามอาจารย์ครับแต่ทิศทางนี้ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้รับการขานรับจากจากอียิปต์ขณะเดียวกันขณะเดียวกันถ้า ถ้าประชาคมโลกร่วมกันกดดันในลักษณะมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่า ทิศทางนี้มันยังจะเป็นอยู่ต่อไป หรือว่ามันจะมันจะมันจะคลี่คลายลงไปได้ครับอาจารย์ครับ
ครับคือเอ่อขณะนี้ผมคิดว่ามันยังยังไม่เห็นสัญญาณของการคลี่คลายนะครับ
คลี่คลาย เออ
คือคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าอิสราเอลคงจะต้องพยายามพิสูจน์ ในสิ่งที่ตัวเองอ้างไว้หลายๆเรื่อง
อืม
นะครับอย่างเช่น เอ่อเขาพยายามที่จะพิสูจน์นะครับว่า เอ่อ ฮามาสเนี่ยใช้คนเป็นโล่มนุษย์
โลกมนุษย์ครับ
คนปาเลสไตน์ในในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อ เขาจึงพยายามที่จะ อธิบายนะฮะกับชาวโลกโดยการ โดยการพยายามที่จะบุกเข้าไปในโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ฮะ ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอสถานที่พวกนี้มันเป็นมันเป็นสถานที่ที่ฮามาสใช้ปฏิบัติการ
อืม
นะฮะมีสำนักงานมีกองบัญชาการอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาลอาชิฟะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้หลักฐานต่างๆเนี่ย
ฮะ
ที่อิสราเอลออกมาเปิดเผยเนี่ย
อืม
มันก็มันก็ไม่หนักแน่นพอ
ยังไม่หนักแน่นครับครับครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากสายตาของของเอ่อประชาชนคนอิสราเอลเองเนี่ยเขาก็มี เอ่อเขาก็มี response อยู่อยู่สามกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มแรกเนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มที่เขาบอกว่าไอ้หลักฐานที่อิสราเอลเอ่อจัดมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่บุกเข้าไปในโรงพยาบาลอันชิฟาเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
มันยังไม่แน่นพอ
ฮะฮะ
นะครับมันยังไม่น่าเชื่อถือพอ
ครับ อาฮะ
นะเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันมีมันมีกองบัญชาการเป็นสำนักงานใหญ่มีอะไรต่างๆมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้นะฮะ
อืมอืม ฮะ ครับ ครับ
ชาวอิสราเอลบอกว่าเอ้ยหลักฐานยังไม่ยังไม่แน่นอนนะฮะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยมัน
มันไม่เห็น อืม ครับ
เอ่อมันต้องรอมันต้องรอเวลา
ฮะ ครับ
นะฮะหนึ่งสองสัปดาห์เพราะว่าไอ้โครงสร้างที่เป็นสำนักงานของฮามาสเนี่ยมันอยู่ใต้ดินอะไรต่างๆนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
นะอีกเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งในในหมู่ประชาชนคนคนอิสราเอลเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อมีหรือไม่มีเนี่ยเขาไม่สนหรอกนะฮะเขาสนอย่างเดียวก็คือว่าให้ให้
ฮะ
ไอ ดี เอฟ เนี่ยกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยเข้าไป ยึดทุกพื้นที่ในดินแดนฉนวนกาซา
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า เอ่อ ประชาชนคนอิสราเอลเนี่ยจำนวนน้อยนะฮะที่เอ่อที่ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการของ ไอ ดี เอฟ ครั้งนี้
อืม
เอ่อเสียงของประชาชนในอิสราเอลเนี่ยส่วนใหญ่ต้องการที่จะให้ ไอ ดี เอฟ เนี่ยบุกเข้าไปในในดินแดนฉนวนกาซานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาส นะครับในการที่จะ หยุด วิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ภายใต้รัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ครับ
ของเนทันยาฮูซึ่งเป็นรัฐบาลขวาจัดเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขาก็ เขาก็คงจะต้องฟังความเห็นจากประชาชนของเขา
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่มันจะเป็นแรงกดดัน ให้กับรัฐบาลชุดนี้ให้กับเนทันยาฮูเนี่ยก็คือ ญาติ มิตรสหายต่างๆของตัวประกัน
ตัวประกัน อืม
นะครับที่วันนี้เนี่ยออกไป ประท้วง
ค่ะ
นะครับตามท้องถนนประท้วงหน้าบ้านของนายกรัฐมนตรีนะเพื่อที่จะ
ครับ
ให้หยุดปฏิบัติการเพื่อที่จะทำให้ไอ้ตัวประกันเหล่านี้เนี่ยมีความปลอดภัยและสามารถที่จะออกมาได้นะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคือปัจจัยที่ทำให้วันนี้เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้เนทันยาฮูเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเพื่อที่จะยอมรับเงื่อนไขการแลก
ครับ
แลกตัวประกันนะครับ
อืม อืม
โรงพยาบาลอัชชิฟาเนี่ยก็เป็นก็เป็นที่ถกเถียงกันนะฮะในในขณะนี้เพราะว่า
ค่ะ
บางส่วนเนี่ยเขามองว่าไอ้การที่อิสราเอลเข้าไปถล่มโจมตีในในโรงพยาบาลอัชชิฟาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดใน ดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะ ทำให้ประชาคมโลกเนี่ยไม่เห็นถึง ความเสียหายความตายของผู้คนหรือว่าความทุกข์ยากของเด็ก นะเพราะว่าคุณวาดครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตเห็นเวลาเราติดตามข่าวเนี่ยนะฮะว่า เวลาเราจะจะจะดูความทุกข์ยากของประชาชนคนปาเลสไตน์ที่ได้รับบาดเจ็บที่ตายที่อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องไปดูที่โรงพยาบาล
ครับ
อ่าแล้วโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเต็มไปด้วย ผู้สื่อข่าว
ค่ะ
นักข่าวนะที่จะสื่อสารกับประชาคมโลกเห็นภาพว่าเฮ้ย คนตายจำนวนนี้นะ เด็กเนี่ยกำลังดิ้นรนต่อสู้กับการอยู่รอดนะครับแล้วก็โอ้โหคนแก่คนที่ ได้รับบาดเจ็บอะไรต่างๆนะตอนหลังเนี่ยตอนผมติดตามข่าวดูเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าโอ้โหมันเห็นชัดเจนว่า
อืม
ว่าโอ้โหขณะนี้เนี่ยมันเป็นวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรงนะครับแล้วก็ยอมรับไม่ได้เลยจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนหลังเนี่ยอิสราเอลก็คงจะพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลเป้าหมายหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะ
ครับครับ อืม
เอ่อ เอ่อกำจัดไอ้พวกสื่อข่าว นักเอ่อเอ่อพวกเอ่อพวกเอ่อ เอ่อพวกผู้สื่อข่าวเหล่านี้นะครับเพื่อไม่ให้รายงานข่าว
สื่อมวลชน อืมอืมออกจากพื้นที่ อื
ในโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลคือศูนย์กลางของการแถลงข่าวแล้วก็คนที่แถลงข่าวเนี่ยคุณว่าครับ
ม ๆ ๆ ๆ เข้าใจ ครับ ครับ
เป็นเป็นหมอ
ก็คือหมอ ใช่ ครับ ครับ
ฮะเป็นเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลซึ่งมีความเป็นกลางมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อ
ครับ ครับ อาครับครับ
สิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นวันนี้การปฏิบัติการที่อาชีฟาซึ่งเป็น
อืม
เป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยนะฮะเป้าหมายของอิสราเอลประการหนึ่งก็คือต้องการที่จะปิดปิดหูปิดตา
อ่า
ไม่ให้พวกเราเห็นถึงความยากลำบากของผู้คนที่นั่น
ครับ
ครับ
ครับโอเคขอบพระคุณมากครับอาจารย์ส่วนการที่เพิ่งโปรยใบปลิวทางใต้เนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องดูต่อเพราะว่าถ้าแหมถ้าอะไรจะโดนใจคุณเนทันยาฮูได้บ้างเนี่ยอย่างน้อยก็ก็พักๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับปล่อยตัวประกันสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับมนุษยธรรมจะได้พอจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับอาจารย์ศราวุฒิครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand